ผมนายมนตรีขินทุ่ง เป็นนักศึกษาเทียบระดับ ตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ได้มาศึกษางานในศูนย์ เกษตรพอเพียง และโคกหนองนาของตำบลบึงทะแลด อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นโมเดล การจัดการบริหาร พวกพืชผักสวนครัว แล้วก็ งานในครั้งนี้กับผมได้นำไปประยุกต์ใช้ คือการเลี้ยงสัตว์และปลูกผักครับ
สุภการน่วมเจริญค่ะ เป็นนักศึกษาเทียบระดับ ตำบลทุ่งยางเมืองค่ะ ได้มาศึกษาดูงานในเศรษฐกิจพอเพียงของตำบลบึงทับแรดค่ะ อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ การดูงานในวันนี้นะคะ ได้การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงจิ้งหรีด การ เลี้ยงปลาค่ะ เพาะเห็ด สิ่งนี้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ในครัวเรือนค่ะ จะเอาไปปลูกผักที่บ้าน ค่ะ
วุฒิพงษ์บางเฟื่องครับ เป็นนักศึกษาเทียบระดับ ตำบลทุ่งหลวงครับ ได้มาศึกษาดูงานตำบลบึงทับแรด ในเรื่อง การจัด บริหารพื้นที่ครับ จะนำไปใช้ ในชุมชนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรชัยสุขใส เป็นนักศึกษาเทียบระดับ ของตำบลหนองกระดิ่ง ค่ะวันนี้ได้มาศึกษาดูงานที่ ตำบล บึงทับแรด จะนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวัน ต่อไป ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เช่นการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา ปลูกผัก สวนครัวในครัวเรือน ต่อไปค่ะ
สำหรับ ที่ก่อนที่จะมาเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงาน อันนี้เราก็ได้สามารถพัฒนาศูนย์ก่อนเนาะให้เป็นจุดที่น่าสนใจ เพื่อจะได้ให้ผู้ที่มาดูงานเนี่ยเขามาเรียนรู้ได้หลาย ๆ ด้านครับ หมายในการตั้งศูนย์นะครับ ก็เพื่อให้ชุมชนนะครับที่มาดูงานหรือว่า มาเยี่ยมชมที่ศูนย์นี้นะครับ ได้กลับไปประยุกต์ ใช้ในชุมชนตัวเองนะครับ เช่น นักศึกษาก็อาจจะกลับไปทำบ้านตัวเองครับ